สำหรับคลิปนี้ครับจะเป็นการลองเอาการลงทุนผ่านกองทุนรวมเนี่ยมาใช้ในการเก็บเงินในจุดมุ่งหมายที่แตกต่างกันนะครับสำหรับเคสหนึ่งเนี่ยผมจะลอง เก็บเงินเป็นลักษณะเป็นเงินดาวน์รถนะครับผ่านกองทุนรวมเนี่ยว่าเราจะทำการเลือกกองทุนรวมในการเก็บเงินเพื่อดาวน์รถเนี่ยอย่างไรนะครับ สำหรับขั้นตอนในการที่เราจะต้องเลือกกองทุนรวมนะครับก็จะมีสี่ขั้นตอนเหมือนเดิมนะครับก็ทำการทบทวนกันนิดนึงนะครับอันแรกก็คือต้องมีการตั้งเป้าหมาย อันที่สองก็คือเลือกประเภทกองทุนรวมนะครับแล้วก็เลือกว่าจะลงทุนในกองทุนรวมไหนนะครับสามก็คือคำนวณเงินลงทุนและสี่คือตั้งระบบซื้อแบบอัตโนมัติครับ สำหรับโจทย์ในวันนี้ครับคือการเก็บเงินดาวน์รถนะครับผมก็ตีต่างว่าเออเป็นสักน้องเนี่ยที่เพิ่งจบใหม่นะครับทำงานมาได้สัก สี่ห้า ปีแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มมีความรู้สึกอยากจะได้รถยนต์นะครับซึ่งเป็นรถเก๋งคันเล็กๆสักคันหนึ่งไว้สำหรับการเริ่มต้นชีวิตในการทำงานของเขานะครับเออก็เลยมองรถเก๋งรุ่น ซูซูกิ สวิฟ นะเป็น รถอีโก้คาร์ยอดนิยมนะครับซึ่งวัยรุ่นนะครับวัยเริ่มทำงานเนี่ยหลายๆคนก็สนใจรุ่นนี้นะครับราคา ซูซูกิ สวิฟ เนี่ย อันนี้ผมเอามาจากเว็บไซต์นะครับ ทั่วไปเลยก็ราคาอยู่ประมาณสัก ห้าแสน ถึงประมาณสัก หกแสนสามหมื่น บาทนะครับ น้องเขาก็ไปเลือกดูและทำไปทำมาเนี่ยก็มาถูกใจครับเอารุ่นเนี่ยแหละ ซูซูกิ สวิฟ จี เอ ซี วี ที เนาะ ราคาเอาตัวต่ำสุดแหละเอาแค่ตัวเริ่มต้นเลย ห้าแสน บาทนะครับแล้วก็ได้ลองกดเนี่ย เบื้องต้นนะอยากน้องเขาบอกว่าอืมอยากจะดาวสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับพี่เพราะว่าหนูไม่อยากจะให้คนนู้นคนนี้มาค้ำประกันในการที่จะซื้อรถครั้งนี้ให้หนูแล้วก็ซื้อเริ่มต้นเนี่ยเงินดาวเยอะหน่อยเพื่อจะได้ค่าผ่อนเนี่ยจะได้น้อยลงนะครับทำให้เงินดาวเนี่ยนะครับเมื่อกด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจากราคารถประมาณสัก ห้าแสน เนี่ย น้องก็คือต้องเก็บเงินดาวประมาณสัก เก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย ผมตีต่างว่าประมาณสัก หนึ่งแสน บาทละกันก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยก็อาจจะต้องผ่อนอีกเดือนละ หกพันเจ็ดร้อย อาตีสักประมาณ เจ็ดพัน เนาะอีกเวลาห้าปีหลังจากที่ดาวน์รถนี้แล้วซึ่งน้องก็มองว่าอืมก็น่าจะพอไหวพอสู้ไหวที่จะ ครอบครองรถคันนี้แล้วก็ผ่อนรถคันนี้ไปจนแบบห้าปีได้ครบตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับ ฉะนั้นเนี่ย สำหรับ จุดแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของการตั้งเป้าหมายเนี่ยตรงนี้เราจะได้แล้วก็คืออยากได้เป็นเงินดาวน์รถนะครับ จำนวนเงินก็คือที่กดเมื่อกี้คืออยากได้เงินดาวน์สัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคารถก็คือประมาณสัก หนึ่งแสน บาท แล้วก็น้องเนี่ยเขาตั้งใจจะเก็บเงินดาวน์เนี่ยประมาณสัก สาม ปีครับพี่ หนูอยากจะเก็บเงินดาวน์สัก สาม ปี เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะได้ไปถอยรถออกนะครับ ขั้นตอนต่อมาครับคือเราก็ต้อง มาเลือกกองทุนรวมแล้วแหละว่าเออถ้าจะเก็บเงินประมาณสัก สาม ปีเนี่ยนะครับ จะเก็บเงินผ่านกองทุนประเภทไหน แล้วก็กองทุนไหนดีนะครับ หลักการก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ตามตารางนะครับที่เอาไว้เทียบเคียงในการเลือกกองทุนนะครับ ให้เหมาะสมกับระยะเวลาในการลงทุนนะครับ เราก็ดูที่นะครับระยะเวลา สาม ปี พอเลื่อนจึ๊ดๆๆๆลงมาก็พบว่ากองทุนที่เหมาะสมกับการเก็บเงินเนี่ยในระยะเวลาสัก สาม ปีเนี่ยก็คือ กองทุนรวมตราสารหนี้ระยะกลางและสามารถคาดหวังผลตอบแทนได้ปีละประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้เราก็ต้อง มาเลือกประเภทกองทุนรวมตราสารหนี้ระยะกลางแล้วล่ะครับว่าเอ๊ะเราจะเลือกกองทุนไหนดีนะครับ วิธีการคัดเลือกเนี่ยถ้าใครนะครับอยากจะรู้ละเอียดเลยนะครับก็ให้ทุกท่านเนี่ยไปย้อนดูคลิปที่ผมเนี่ยแนะนำการคัดเลือกกองทุนรวมตราสารหนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเป็นการวางแผนการลงทุนและนะครับผมก็จะแคปมาเลยนะครับซึ่งเป็นกองทุนรวมตราสารหนี้ที่มีอายุการเปิดมา ห้า ปีขึ้นไปแล้วนะครับมาทำการคัดเลือกจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ทำการครับ เลือกกองทุนนะครับ ก็ที่มีผลประกอบการนะครับที่ดีที่สุด สาม อันดับแรกในแต่ละช่วงเวลาก็พบว่านะครับกองทุน เอส ซี บี อาร์ เอฟ เนี่ยเป็นกองทุนที่มีผลตอบแทนทั้ง สาม เดือน หก เดือน Year to date หนึ่ง ปีแล้วก็ ห้า ปีเนี่ย ติดอยู่ในระดับ Top ทรี ถึงกี่ช่วงเวลาครับเนี่ย ห้า ช่วงเวลาเลยแล้วกันนะครับซึ่งพูดง่ายๆว่าผลตอบแทนระยะสั้นเนี่ยก็ดีผลตอบแทนระยะยาวเนี่ย ก็ไม่ขี้เหร่นะครับจากนั้นเนี่ยผมก็จะเลือกกองทุน เอส ซี บี อาร์ เอฟ เนี่ยเป็นกองทุนที่ผมจะทยอยลงทุนเพื่อจะ ดาวน์รถเก๋งคันนี้นะครับ ทำให้ในส่วนของโจทย์ข้อที่สองนะของเราก็คือเลือกการเลือกกองทุนเนี่ยเราได้คำตอบแล้วก็คือ ฉันจะลงทุนในกองทุนรวมตราสารหนี้ระยะกลางนะครับเพราะว่ามันแมทกับระยะเวลาที่เราจะเก็บเงินประมาณสักสามปีของน้องเขานะครับผลตอบแทนที่คาดหวังก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ และกองทุนที่เราเลือกแล้วก็คือ กองทุนรวม เอส ซี บี อาร์ เอฟ ครับ ขั้นตอนที่สามต่อมาเราก็ต้องมาคำนวณเงินลงทุนกันแล้วครับว่า ต้องการเงินสัก หนึ่งแสน เนี่ยในระยะเวลาเก็บเนี่ยสักสามปีนะครับ แล้วก็จะทยอยลงทุนในกองทุนรวมตราสารหนี้ระยะกลางเนี่ยเอ๊ะฉันเนี่ยจะต้องเก็บ ตัดไปซื้อกองทุนรวมเนี่ย เดือนละเท่าไหร่นะครับ เราก็มากดนะครับที่โปรแกรมที่ผมบอกก็คือ อี แซด Calculator นะครับหรือว่าอาจจะใช้ชื่อว่า Financial Calculator ก็ได้นะครับอันนี้ไปโหลดได้ในโทรศัพท์หรือถ้าเผื่อใครนะครับไม่อยากยุ่งยากโหลดแอปในโทรศัพท์นะก็มาใช้เว็บไซต์ก็ได้นะครับก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ เอ็น แคลคูเลเตอร์ ดอท คอม นะครับแล้วก็เข้าเมนู ที วี เอ็ม Calculator จากนั้นเราใส่ข้อมูลไปเลยครับ Present Value นะครับทบทวนอีกสักครั้งหนึ่ง Present Value ก็คือเงินตั้งต้นเรามีไหมอ่ะอันนี้น้องคนนี้บอกว่า หนูนะไม่มีเงินก้อนเลยพี่หนูจะทยอยเริ่มทยอยเก็บจากเงินเดือนเลยนะครับฉะนั้นเนี่ย Present Value ก็คือเงินตั้งต้นเนี่ยที่เป็นก้อนใหญ่ๆเริ่มต้นก้อนแรกจะไม่มีก็คือใส่ศูนย์ไปนะครับ ต่อมาก็คือใส่ Future Value ก็คือต้องการ หนึ่งแสน บาทใช่ไหมครับเพื่อเป็นเงินดาวน์รถ Annual Rate ก็คืออัตราผลตอบแทนคาดหวังจากการลงทุนของเรานั่นเองซึ่งเราเลือกกองทุนรวมตราสารหนี้ระยะกลางก็จะคาดหวังได้อยู่ประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับส่วน period ตรงนี้นะครับให้ เลือก compounding ตรงนี้เป็น monthly ก่อนเพราะเราจะเป็นการตัดซื้อเงินจากเงินเดือนทุกๆเดือนนะครับเปลี่ยนเป็น monthly แล้วก็ period ก็คือ สาม ปีที่น้องตั้งใจจะเก็บเท่ากับ สามสิบหก เดือน จากนั้นเนี่ยกด พี เอ็ม ที แล้วเนี่ยนะครับก็พบว่านะครับน้องเนี่ยจะต้องกันเงินไว้ เก็บเพื่อจะดาวน์รถนะครับโดยการตัดผ่านกองทุนเนี่ยเดือนละ สองพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ดบาท ห้าสิบเก้า สตางค์นะครับ ฉะนั้นเนี่ย ทำให้ในส่วนของโจทย์ข้อที่สามของเราที่เราจะวางแผน step ขั้นที่สามเนาะเราได้คำตอบแล้วก็คือ ผมปัดกลมๆแล้วกันว่าน้องเนี่ยจะต้องลงทุนเดือนละ สองพันเจ็ดร้อย บาทต่อเดือน ในระยะเวลา สามสิบหก เดือนหรือ สาม ปีนะครับ เท่ากับว่าตรงนี้นะเราได้แผนการที่สมบูรณ์เรียบร้อยแล้วแหละก็คืออะไรครับ เป้าหมายของเราคือต้องการดาวน์รถครับพี่ต้องการเท่าไหร่ล่ะ หนึ่งแสน บาทนะครับ ระยะเวลาที่ตั้งใจลงทุนคือ สาม ปีนะครับแล้วเราก็มาเลือกกองทุนแล้วว่ากองทุนที่เหมาะสมที่จะเก็บในเวลาสามปีคือกองทุนรวมตราสารหนี้ระยะกลางนะครับโดยคาดหวังผลตอบแทนต่อปีก็คือประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ได้ไปทำการคัดเลือกคัดสรรกองทุนรวมตราสารหนี้ระยะกลางแล้วก็พบว่ากองทุนที่โดนใจผลประกอบการดีก็คือ เอส ซี บี อาร์ เอฟ และเมื่อนำโจทย์ทั้งหมดมาคำนวณแล้วเนี่ยพบว่าน้องเนี่ยจะต้องกันเงินเพื่อทยอยลงทุนเก็บออมผ่านกองทุนรวมเพื่อจะเอาไปดาวน์รถเนี่ยเดือนละ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ในระยะเวลา สาม ปีหรือ สามสิบหก เดือน สามสิบหก งวดที่เราจะเก็บเงินนั่นเองนะครับ เมื่อเราได้แผนการมาชัดเจนขนาดนี้แล้วสิ่งที่จะต้องทำต่อไปคืออะไรครับ ก็คือการเราก็ไปนะครับแพลตฟอร์มที่เราสมัครไว้อาจจะเป็น Finnomena อาจจะเป็น Nomura iFund อาจจะเป็นอของ Phillip Fund Supermart หรืออาจจะเป็นของบลจ.ธนาคารต่างๆที่เราเนี่ยได้ทำการสมัครซื้อกองทุนไว้นะครับ เราก็ ไปบอกเจ้าหน้าที่เลยก็ได้หรือถ้าเผื่อว่าแพลตฟอร์มเขาจริงๆเราก็สามารถที่จะไปตั้งค่าได้ด้วยตัวเองเลยนะครับซึ่งคลิปก่อนเนี่ยผมได้สาธิตของการใช้ของ Nomura ไปแล้วส่วนแพลตฟอร์มอื่นเนี่ยทุกท่านก็ต้องลองไปศึกษาแพลตฟอร์มของตัวเองว่าที่ของเราใช้เนี่ย จะตั้งซื้อได้อย่างไรผมการันตีครับว่าทุกแพลตฟอร์มเนี่ยสามารถตั้งซื้อแบบอัตโนมัติได้นะครับ ก็ไปตั้งระบบซื้อซะให้เป็น ซื้อแบบ ดี ซี เอ นะครับ ตั้งระบบไปเลยว่าจะซื้อกองทุน เอส ซี บี อาร์ เอฟ ทุกเดือนเดือนละ สองพันเจ็ดร้อย บาทแล้วเราก็ดูช่วงเวลาที่เราจะเริ่มลงทุนนะครับให้ครบกำหนดคือสามสิบหกเดือนหรือสามปีนั่นเองนะครับหรือถ้าอย่างง่ายๆเนี่ยผมแนะนำถ้าเผื่อว่าใครอ่ะแบบตั้งระบบก็ยังงงนะครับทุกแพลตฟอร์มจะมีเจ้าหน้าที่โทรไปหาเจ้าหน้าที่เขาเลยครับบอกว่าเนี่ยรบกวนตั้งโปรแกรมให้หน่อยหรือสอนให้หน่อยว่าโปรแกรมหรือแพลตฟอร์มที่เราสมัครเนี่ยจะต้องตั้งซื้อนะครับกองทุนรวมอย่างไรให้แบบว่าตัดเงินแบบอัตโนมัติตามแผนการที่เราตั้งใจไว้นะครับ ส่วนอ่าไอ ผมอาจจะเพิ่มเติมอีกนิดนึงคือไอ้กองทุน เอส ซี บี อาร์ เอฟ เนี่ยคืออันเนี้ยเราเลือกมาในกรณีที่เราเนี่ยใช้แพลตฟอร์มที่เป็นเขาเรียกว่า Fund Supermart ถูกไหมคือสามารถว่าเปิดเราเปิดแพลตฟอร์มเดียวซื้อกองทุนได้หลายๆกองทุนเลยเราก็คัดเลือกมานะครับกองทุนที่คิดว่าดีที่สุดเข้าตาที่สุดจากหลายๆบลจ.เลยแต่ถ้าเผื่อว่าใครนะครับ สมัครแบบผ่านบลจ.แบบว่า เพียวๆแบบเดี่ยวๆอ่ะอย่างเช่นแบบ พี่หนูแบบเปิดกองทุนกสิกรอย่างเดียวค่ะพี่ครับผมเปิดกองทุนกรุงไทยอย่างเดียวครับอ่ะ หนูเปิดกองทุนของกรุงศรีอย่างเดียวค่ะอันนี้เราก็พูดง่ายๆครับเราก็แค่ยึดแค่ว่า เราเลือกให้มันเป็นตราสารกองทุนรวมตราสารหนี้ระยะกลางละกันนะครับแล้วน้องก็ไปคัดเลือกจากบลจ.ของน้องที่น้องสมัครไว้อย่างเช่น ของน้องเป็นสมาชิกของบลจ.กสิกรก็ไปเลือกกองทุนรวมตราสารหนี้ระยะกลางของบลจ.กสิกรดูครับว่า มีกองไหนบ้างที่น่าสนใจก็เลือกมาสักหนึ่งกองแล้วก็ใช้สเต็ปเดิมเลยก็คือคำนวณเสร็จแล้วก็มาตั้งระบบซื้ออัตโนมัติอย่างนี้ก็ได้นะครับ และเมื่อเราตั้งระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งให้มันซื้ออัตโนมัติตามระยะเวลาตามพีเรียดตามจำนวนเงินที่เราตั้งใจแล้วสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือ อดทนรอและไม่เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนใจไปกลางคันนะครับ แล้วเมื่อครบสามปีเนี่ยเราก็จะได้เงินนะครับ ก้อนหนึ่งจำนวน หนึ่งแสน บาทนะครับ มาเพื่อที่จะดาวน์รถในฝันของเรา ซูซูกิ สวิฟ ที่อยู่ข้างหน้าเรานะครับ ที่เราตั้งใจอยากจะเป็นเจ้าของนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเก็บเงินดาวน์รถนะครับ โดยที่เราจะใช้กองทุนรวมเนี่ยช่วยในการเก็บเงินอย่างไรนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นเคสอะไรเนี่ยอย่าลืมติดตามชมกันต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม